สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับดี้รวัฒน์นะครับเพื่อนๆหลายคนเจอปัญหาเหล่านี้บ้างไหมครับที่ใช้หลอดไฟแล้วเนี่ยหลอดไฟเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมให้น้องปลาเนี่ยดูมีสีสันที่สวยมามากขึ้น หรือว่าตู้ปลาเนี่ยใช้แล้วปรากฏว่าดูหมองลงไม่สดใส หรือว่าใช้แล้วปรากฏว่าน้ำเนี่ยเปลี่ยนสีดูอมชมพูเสน่ห์ของปลาดูน้อยลง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับด้วยหลอดไฟ Eco Plus ของ ARO Plus นั่นเองนะครับมาในคอนเซปต์ที่ว่าปลาสวยน้ำใสในราคาดีๆนะครับเพราะว่าเจ้าหลอดไฟ Eco Plus ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ปลาเพื่อนๆเนี่ยมีสีสันที่สวยงามดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็น้ำใสไม่เปลี่ยนสี พร้อมกับในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายๆมากๆเลยนะครับ
ทำไมถึงควรใช้หลอดไฟ Eco Plus ใช้แล้วสีปลาสวยดูธรรมชาติ น้ำใสไม่เปลี่ยนสีดูธรรมชาติ ค่าความสว่างถึง สองพัน ลักซ์ ระบายความร้อนอย่างรวดเร็วด้วย Fast Cooling Gel และอลูมิเนียม หลอดไฟมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด เหมาะกับปลาสวยงามทุกชนิด
ไฟ Eco Plus ใช้ได้กับปลาสวยงามทุกชนิด ช่วยเสริมสีปลาให้สวยงามอย่างแท้จริง น้ำใสไม่เปลี่ยนสี และติดตั้งง่ายโดย Easy Clip รองรับตู้ยาวตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นิ้ว ถึง หกสิบ นิ้ว และตู้ขนาดกว้าง สิบสอง นิ้ว ถึง ยี่สิบสี่ นิ้ว ค่าความสว่างสูงกว่า สองพัน ลักซ์ และยังมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด
ใช้กับปลาอะไรได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะ และทางเราพัดมีความหวังเป็นอย่างยิ่ง อยากให้เพื่อนๆหลายคนได้เปิดใจลองใช้หลอดไฟคุณภาพ Eco Plus หลอดไฟราคาประหยัดที่ได้ลองใช้แล้วมีส่วนช่วยให้สีปลาสวยขึ้น น้ำใสไม่เปลี่ยนสีดูธรรมชาติที่เหมาะกับทุกคนและที่สำคัญเพื่อนๆจะได้มีความสุขและความสนุกในการเลี้ยงปลาในราคาที่เข้าถึงง่ายค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆเกี่ยวกับน้องปลาแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย